สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็ มาต่อกันที่ part สองนะครับ โอเค ต่อที่ part สอง part สองเลยนะครับ ส่วนชุดแฟชั่นในเกมรู้สึกว่าจะขายตามเวลาด้วยนะ อืม ก็มี โอเค เอาล่ะเหมือนเดิมผมจะเล่นเร็ว เล่นไปเรื่อยๆ ส่วนในเรื่องหนีภารโรงไม่น่าจะลำบากเท่าไหร่ละ เพราะว่ารู้ทางมัน มันมาทางไหน มันไปทางไหน เราจะหลบยังไงก็พอรู้ แต่จะรำคาญตรงที่มันวิ่งช้าเนี่ยแหละ แล้วมันก็ แบบ โผล่มาตอนไหนเนี่ย อ่า โผล่มาตอนที่แบบ เรากำลังจะไปหาของเนี่ยมันก็เสือกโผล่มา โอเค ลุงพาโลงมาแล้วนะครับ อื้อหือโกยโกย เงียบไว้ เงียบไว้
<gasps>
ไปสักที
Oh, that was close.
โอ้เราปลอดภัยแล้ว
If you sneak in at night, the janitor gets terribly angry.
นายควรจะหลบ หรืออยู่ห่างๆเจ้า
If he catches you, the punishment is harsh.
พาโลง จอม ดุ พาโลงจอมโหดนั่นนะ เขาดูน่ากลัว
That's scary. Why would you say something like that?
ใช่ โอ้
You're the transfer student.
นายคงเป็นนักเรียน แลกเปลี่ยนสินะแล้วก็
I'm your home. Remember?
ฉันเป็น เพื่อนร่วมห้องจำได้ไหม No ไม่ฉันคิดว่า ไม่นะ ขอโทษหรือว่าจะตอบไปว่า เย่ฉัน ฉันเห็นเธออยู่กับโซยัง ก่อนหน้าในวัน ในวันนี้นะ ใช่ไหม อืม ต้องเอาโซยังเข้ามาเกี่ยวหน่อย นี่
You know Sooyoung?
นายรู้จักโซยังเหรอ
Well,
เออเข้าใจ ละ
I guess everybody knows her, actually.
เข้าใจละว่าทำไมนายถึงรู้จักเธอ
I'm Jiyeon Seol.
ฉันจียอนโซ โอ้โห จียอน
Human Lee, right?
นายชื่อฮิว
Anyway,
ฮุยเมนลีใช่ไหมฮุยฮุยเมน ลี
what are you doing here at this hour?
แล้วนายมาทำอะไรตอนนี้ล่ะ อ่า ฉันมีบางอย่างต้องการจะให้โซยังอ่ะ
Oh,
อ๋อ
really?
จริงเหรอ ดูเหมือนมันจะกลัวมากเลยนะ
Tell me something. I always see you alone. Don't you have friends?
อ่า บอกฉันหน่อยได้ไหม ฉันเห็นนายอยู่คนเดียวมาตลอด นายไม่ค่อยมีเพื่อนเลยเหรอ อืม ก็ตอบฉันก็อยากเป็นเพื่อนกับเธอนะ I got you ฉันก็ เจอเธอแล้วไง อ่า อืม
Huh?
หืม
Oh.
โอ้โห นั่นจริงเหรอ
Yeah, that's right. But you'll make more soon.
อายุ
Okay, I'm going to go now.
โอเคฉันควรไปแล้วตอนนี้ ดูแลตัวเองด้วย
Be careful.
นะครับ ก็มันก็จะบอกว่าตอนนี้ ไอ้พาโลงมันอยู่แถวนี้นะครับ ซึ่งมันบอกอยู่ มันอยู่แถวนี้จริงเหรอ อยู่ อยู่จริงป่ะ อยู่จริงแล้วเราจะเปิดไฟไงอ่ะ อ่ะมันไปแล้วครับ เปิดไฟได้เลย เพราะถ้าเราเปิดไอ้พาโลงมันจะเข้ามาปิดในห้องนะครับ ซึ่งอันตรายมาก ก็อันนี้ก็เป็นเอกสารเกี่ยวกับผีนะครับ ซึ่งผีที่พูดถึงนี่ก็คือตัวนี้เป็นผีต้นไม้นะครับ เป็นตำนานเกี่ยวกับผีแล้วก็ไฟแช็ก ไฟแช็ก โอเค ได้มาแล้วไฟแช็ก ก็ไฟแช็กใช้เปิดในที่มืดได้นะครับ ซึ่งถ้าไฟไม่มี ซึ่งตอนหลังน่าจะไม่มีไฟแหละ สยองมากงานนั้น ผมไม่ต้องนึกสภาพเลย โอเค นมถั่วได้มาแล้ว แล้วก็ เอ่อ เอกสารที่วางอยู่บนโต๊ะ อืมยังไงก็ต้องขึ้นไปชั้นบนเลยนะ ดูเหมือนจะมีข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ชั้นบนนะครับ สรุปก็คือเราต้องขึ้นไปชั้นบนเพื่อมาเอารหัสผ่านไขตู้นี้ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ เลวร้ายมาก แน่นอนยังไม่ถึงเวลาเซฟ ใช้โทเค็นนะครับ ประตูบานถัดไปต้องใช้ธาตุไม้ อันนี้ใช้ธาตุเหล็ก โอเค เราไปได้ เมลเข้าอีกแล้ว สำรวจรอบๆให้ดี และระวังตัวสุขฝีก้าวล่ะ แน่นอนอยู่แล้ว แถวนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ จำได้ว่ามันมี เอ้ยเอ้ยมีมีมี นี่ไงมีเอกสารตกอยู่ โอ้ยล็อกโค้ด ว้าว เป็นตำนานผีอีกเรื่องนะครับ เล่มที่สี่ ว้าว ผีในตู้เหรอ เอ้ยเอ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงกุญแจ สงสัยร้อนไปเองมั้ง เอาละ ก็เจอไอ้โค้ เอาไว้ทำไมไม่รู้เอาไว้ก่อน ได้ยินใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ เอกสารรู้สึกว่ามันจะมีอยู่อันนึงอะ มันอยู่ไหนนะเดี๋ยว จำเป็นต้องได้เอกสารนั้นมาก่อนนะถึงจะไปค้นใน อันนั้นได้อะ หาไม่เจอ ผมจำไม่ได้เอกสารอีกชิ้นหนึ่งไปไปอยู่ตรงไหนอะดิ มัน มันมีเอกสารอีกชิ้นหนึ่งที่บอกไว้อยู่อะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Broadcasting Room กับ Recording Room นะครับ แล้วก็ มีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายตรงไปตรงนั้น เนี่ย this is her home room. มันมาว่ะ นี่ขนาดเดินเกมเร็วนะ แม่งดักหน้าทุกทีเลย แล้วก็ต้องมารอมันเนี่ย อืม ไงไงตาสายไปสายมาละ พอมันเดินไปเราก็สามารถไปสำรวจจุดอื่นได้ มันต้องมีแน่ จำได้ว่าเบาะแสมันอยู่โซนไหนสักที่ใน ห้องด้านล่างอะ ที่บอกว่าไอ้ภารโรงมันลืมรหัสไว้ ที่กล่องเครื่องมือ ซึ่งโอ้โห เข้ามาว่ะ จะเดินมาไหมไม่เดินมาครับเดินมาปิดไฟเฉยๆ โห มันเจ็บ วนไหมวนไหมหรือปิดไฟเฉยๆอย่าเห็นกูนะ ไม่เอานะไม่เห็นกูนะ รู้งี้ปิดไฟไว้ก่อนก็ดี ไม่เห็นนะครับ โอ้ยถ้าไม่หมอบไว้นี่ตายแน่แน่ เอาเอาเอา พอเปิดไฟแช็กมันเดิมกลับมา เฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะ ไม่เล่นงี้นะ โอเคไม่มีละ ไปต่อเลย ไม่เอานะแอปแอบมึงไม่เอานะ แอปแอบโยนทิ้งจริงนะเว้ย มันก็เดี๋ยวไป save อีกที่หนึ่งก่อนแล้วผมก็ตัด part เลย แถวนี้ไม่มีของเลย เดี๋ยวมันจะมีจุด save อีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งจะไปตัด part ตรงนั้นก็แล้วกัน จะปิดทำไมเล่า อ่า นี่ไง ใช่แล้วเนี่ย มิสเตอร์ชอน นี่ไง นี่ไง I left the password inside อ๋อ นี่ไง เจอละ โอเค ตัด part ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งก็ save ไว้ save หนึ่งไปก่อนเลย เพราะว่าเนื้อเรื่องยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ มันจะมีในช่วงหลังนู่น โอเค ตอนนี้ก็ขอตัด part ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ กดดัน พอก่อน part สองขอจบแค่นี้